พี่น้องทุกท่านนะคะ พบกับวรดาวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ โอ้เมื่อเช้าฝนตกกันนำเลยนะคะ มาตลาดคิดว่าจะเปิดร้านไม่ได้นะคะ แต่วันนี้ก็ยังดีนะคะ เทพเจ้า เทวดาจงเมตตาเนาะให้เราก็ได้ขายของนะคะแดดแจ่มเลยค่ะ ตอนนี้วรดาก็ได้ลงมาขายสินค้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาจัดสินค้าให้ เอฟ ซี ที่ F เมื่อวานนะคะ ที่วรดาไปยกไลฟ์ที่ของน้าเมกีทองนะหลายคนที่ F ขอบพระคุณมากนะคะ แล้วอีกหลายท่านนะคะที่ไม่ได้สินค้าเพราะมีสินค้าบางบางอย่างก็มีชิ้นเดียวบางอย่างก็มีสองชิ้นนะคะ เพราะสินค้าของเราเราเราจัดโปรทุกทุกทุกวันเลยนะคะ ทุกคลิปแล้วสำคัญช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนกันยายนเป็นเดือนคล้ายวันเกิดของวรดาวรดาก็จัดโปรนะคะ โดยเฉพาะคลิปนี้วรดาก็จะมาจัดโปรผ้าดักแด้นะคะ เป็นผ้าดักแด้เกรด A นะคะ เกรด A ที่เรา ขายพิเศษนะคะ ขายพิเศษปกติขายผืนละเจ็ดร้อยหรือห้าร้อยแปดสิบวันนี้เราจะมายกแค่ผืนละ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปแคปมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีพร้อมส่งโพงให้เรียบร้อยนะคะ เพราะวรดาเอาจากโพงมาไว้ตลาดเรียบร้อยแล้ว วันนี้หากท่านอยากโพงท่านใดโพงวรดาก็โพงให้ แต่ถ้าท่านใดไม่โพงก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนแม่แม่ท่านก็ไม่โพง เพราะว่าท่านบอกว่าเอาไปตัดตัดริมออกแล้วมันก็ไม่สวย แต่เราต้องอันนี้นะคะ สมมุติผ้าที่เอาตัดไปแล้วนะคะ อย่างเวลาโพงแล้วต้องให้ช่าง หนีบออกนะคะ แต่ถ้าช่างบางคนไม่หนีบออกมันจะแข็งนะคะ เพราะเราโพงแล้วนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับในการตัดผ้าบางคนมันมักง่ายนะคะ พันๆเข้าไปเลยมันจะตึงข้างในนะคะ ให้ให้ช่างหนีบออกมันก็เป็นการเสียผ้าไปอีกนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าท่านไม่โพงเวลาก็ไม่โพง ถ้าบางท่านอยากซื้อไปเก็บไว้เฉยๆยังไม่ตัดก็โพงนะคะ ในวันนี้เป็นการไม่ให้เสียเวลาวรดาก็มาจัดโปรผ้า ดักแด้นะคะหนึ่งคูณสองเมตรทั้งคลิปเลยนะคะ จัดโปรแล้วจะยังจะมีสุดท้ายเบิ้ลพิเศษอีกนะขอให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะผ้าสวยผ้าเงางามนะคะ ผ้าดักแด้ เนี่ยค่ะฟิล์มเล็กเส้นเล็กนะคะ เราจัดโปรเพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเรางามนะคะ สินค้าเราสวยดูผืนดูลายนะคะ เราขอยกให้ท่าน number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้นะท่านนะคะ ดูดีๆนะคะ สินค้าของเราตรงปกทุกผืนนะคะ number หนึ่งนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ในราคาลดหลั่นแล้วนะคะ สินค้าบางทีก็แพงมากนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ก็ขึ้นนะคะ วัตถุดิบก็ขึ้นแต่เรายังขายราคาเดิมอยู่นะคะ รับรองลายคมชัดนะคะ ลายไม่มั่วลายชัดเจนลายคมชัดนะคะ เรายกให้ท่านเพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทักเลยนะคะ แคปไปเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านราคาพิเศษเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น number หนึ่งนะคะ สีสวยลายคมชัดนะคะ รับประกันเลยนะคะ ต่อมาก็ผืนนี้ก็สวยนะคะผืนนี้ก็สวยสวยเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นรับรองเลยนะคะ สินค้ามาใหม่ยังไม่โพงเลยนะคะนี่ค่ะ สวยลายงามมากเราจัดโปรให้ท่านนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะท่านใดสนใจทัก add ไลน์มาเลยงามค่ะสินค้างามแท้แน่นอนนะคะตรงหน้าปกชัดเจนนะคะสวยสวยมากนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะในราคาพิเศษนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งผืนนะคะหากท่านใดอยากได้สองผืนก็รับไปเลยนะคะค่าส่งเรารอบละห้าสิบบาทนะคะไม่ใช่ผืนละห้าสิบนะคะรอบละห้าสิบท่านจะเอาสี่ผืนห้าผืนก็ห้าสิบบาทต่อรอบนะคะบางทีบางคนเอาหลายผืนค่าส่งไม่พอนะคะแต่วรดาก็ไม่เพิ่มนะคะวรดาก็จะออกให้นะคะไม่ใช่ปัญหาเพราะเราเป็นกติกาเราก็รับผิดชอบนะคะนี่ค่ะสวยค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ number สามสีน้ำตาลนะคะเคยมาแต่นานนานแล้วนะคะแต่สินค้ามันมันไม่ได้มาตลอดหรอกค่ะบางช่วงมันก็ไม่ได้อันนี้สวยงามนะคะสีน้ำตาลเห็นไหมคะ สวยค่ะท่านดูดีๆนะคะสีน้ำตาลงามมากนะคะสวยงามดูลายดูเชิงเนื้อละเอียดเบาผิวเลยนะคะนี่สวยนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะเรายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบหากท่านใดอยากเอาไปตัดกางเกงก็สวยนะคะตัวนี้ตัดผ้าซิ่นก็งามนะคะในราคาผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะท่านเอาไปตัดกางเกงก็ได้แต่เป็นผ้าถุงก็สวยนะคะผืนนี้ number สามห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเพราะวรดาจัดโปรให้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทสวยทุกผืนสวยทุกลายท่านดูดีๆนะคะสินค้าของเรางามแท้แน่นอนลายคมชัดนะคะลายคมชัดสวยค่ะสวยแท้แน่นอนลายคมชัดนะคะ ต่อมาก็เป็นผืนที่สี่ number สี่นะคะอันนี้สีชมพูนะคะลายเล็กนะคะงามเราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะสินค้าของเราโอเคค่ะท่านดูลายนะคะสวยงามสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะสวยจริงๆนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านงามนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกลายอันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number สี่ดูลายนะคะสวยงามนะคะ number สี่นะคะหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ number สี่นะคะสวยค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นลายงามมากนะคะสวยสีชมพู ออกกะปินะคะตัวชมพูออกกะปินะคะสวยค่ะ ต่อมาเป็น number ห้านะคะ number ห้านะคะ number ห้าลายนี้ก็สวยนะคะวรดาจัดโปรนะคะปกติตัวนี้ขายผืนละเจ็ดร้อยนะคะแต่เราจัดโปรใส่กันนะคะจัดโปรนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทจัดโปรนะคะ ท่านฟังราคาแต่ละคลิปราคาไม่เหมือนกันนะคะอันไหนจัดโปรอันไหนปกตินะคะช่วงนี้เราจัดโปรทุกคลิปนะคะขอให้ท่าน add ไลน์เข้ามาได้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเราตรงปกนะคะส่งไปแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะคะนี่ค่ะสวยแท้แน่นอนดูลายคมชัดนะคะ ลายคมชัดลายสวยค่ะรับรองนะคะสินค้าของเราลายสวยคมชัดนะคะ ต่อมาเป็น number หกนะคะ อันนี้เป็นสีสีส้มนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ สวยงามสีส้มนี่ค่ะ สีส้มตัวนี้ก็โอเคนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท สวยค่ะ ดูลายนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ number หก ห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ ท่านเอาไปตัดผ้าถุงใส่สบายสบายนะคะ ใส่เนื้อละเอียดนะคะ เนื้อละเอียดแน่นนะคะ ใส่ง่ายค่ะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเพียง ห้าร้อยห้าสิบ number หกนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาเป็น number เจ็ดนะคะ number เจ็ด number เจ็ดอันนี้สวยนะคะ มีแม่ เอฟ ซี ให้วรดาหาหาเป็นชุดแต่ไม่มีนะคะ มีเป็นผืน อันนี้มีอยู่สองผืนนะคะ สีดำ ดำเหลือบทองดูนะคะ สวยงามมากดำเหลือบทองนะคะ สวยนะคะดำเหลือบทองท่านดูลายดูคมดูชัดนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะห้าร้อยห้าสิบต่อหนึ่งผืนนะคะ อันนี้เป็น number เจ็ดนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number เจ็ดเนาะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ number เจ็ดนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจัดโปรให้ทุกท่านนะคะผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรเลยนะคะ จัดโปรรัวๆเลยนะคะ จัดโปรรัวๆมีสองผืนนะคะลายนี้สองผืนนะคะ ท่านจะไปตัดเป็นชุดหรือตัดกางเกงก็สวยตัดผ้าซิ่นก็งามนะคะ เราไปใส่งานขาวดำได้เลยนะคะ ตัวนี้ มีสองผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมีสองผืนนะคะ มีสองผืนนะคะ ลายนี้มีสองผืนสวยหายากวรดาเลย ให้แม่กี่ทอเอามาให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็น number แปดนะคะ number แปดลายนี้ก็งามนะคะ ลายนี้ก็สวยค่ะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ลายนี้งามนะคะ เนื้อใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อเส้นใหญ่นะคะ เราก็มาจัดโปรให้ปกติตัวนี้ไม่ได้นะคะราคานี้ แต่วันนี้เราก็มาจัดโปรใส่กันนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ สวยลายใหญ่นะคะ อันนี้เป็นลายเรียกว่าลายอะไรนะลายลิซ่านะคะ ลายลิซ่าสวย ปกติลายลิซ่าต้องขายผืนละเก้าร้อยนะคะ แต่เรามาจัดโปรให้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทักมาเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นลายลิซ่าเชิงเดียวนะคะ สวยค่ะ ลายลิซ่าเชิงเดียวนะคะ สวยค่ะคำว่าลายลิซ่าเชิงเดียวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเชิงมีอยู่นี่นะคะ มีอยู่ฝั่งเดียวแบบนี้นะคะ สวยค่ะ เห็นไหมคะลายลิซ่าเชิงเดียวสวยค่ะ งามห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พื้นเดียวเมื่อก่อน มันไม่มีมันเพิ่งมาได้พื้นเดียวจริง ๆนะคะ ส้มนะคะ ตัวนี้ส้มนะคะ สีส้มวรดาเคยตัดเป็นชุดมาขายนะคะ เมื่อก่อนสวยนะคะ อันนี้เราก็มาจัดโปรนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ จัดโปรเลยนะคะ งามดูลายดีๆนะคะ Number เก้านะคะ ดูลายนะคะ ลายพื้นฐานลายหัวใจนะคะ number เก้า ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ลายนี้ลายนี้มีผืนเดียวแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้มีผืนเดียวค่ะผืนเดียวสวยค่ะ สวยไม่ผิดหวังนะคะ หากท่านใดรับไปนะคะ สวยแท้แน่นอนไม่ผิดหวังนะคะ วันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยเห็นไหมคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทจ้าเลยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้นะคะ มาแค่ผืนเดียว เราก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เนื้อแน่นนะคะ เส้นใหญ่เนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้ดูดีๆ ดูเชิงดูลายงามมากนะคะ ดูเชิงนะคะ ดูเชิงดูลาย เราจัดโปรให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านอย่าเปรียบเทียบนะคะ ว่าบางทีบางคนขายอีกราคาหนึ่งไม่เหมือนกันนะคะ ผ้าแต่ละผืนทอแต่คนละครั้ง ทอคนละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนทอมือแน่น บางคนทอมือหลวมนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะสวยสวยจริง ๆนะคะ สวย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 มากนะคะ สวยจริงๆ number สิบนะคะ number สิบนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะ ในคลิปนี้เราจะมีราคาเดียวกันอยู่สิบ number นะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้ วันนี้เรามีสินค้าให้ท่านพิเศษเลยนะคะ ราคามิตรภาพนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสิบ number ในราคาห้าร้อยห้าสิบทุกผืนนะคะ และเราจะมีผืนนี้พิเศษพิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่าแม่กีทอทำมาเป็นแบบนี้เป็นตัดกระโปรงสวย ลายจะเป็นอย่างนี้นะคะวรดาจะให้ท่านดูดีๆแบบนี้นะคะ สวยนะคะ อย่างนี้ แล้วก็สลับอย่างนี้นะคะ สลับอย่างนี้นะคะ สลับ สลับงามสวย ไม่ใช่ทอผิดนะคะ เจตนาทอแบบนี้นะคะนี่ค่ะ สวย หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ อันนี้วรดาจัดโปรให้เลยห้าร้อยบาทนะคะ นี่สวยสวยแท้แน่นอนดูสิคะ สวยงามนะคะนี่ค่ะ สวยนี่ค่ะ ดูดีๆงามมากนี่ค่ะ ดูลายแบบนี้นะคะ แล้วไปตัดกระโปรงหัวรูดหรือตัดกระโปรงอะไรสวยสวยทุกอย่างนะคะ เซ็กซี่ด้วยเห็นไหมคะนี่มาตรฐานนะคะ ดูสิคะเก่งแค่ไหนนะคะฝีมือของคนไทย อันนี้จัดโปรเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกนะคะ ที่วรดาบอกนะคะ ตัวนี้เบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกนะคะนี่ค่ะ ดูแบบนี้นะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเราเราจะไม่ ทำให้ท่านผิดหวังนะคะ เพราะเราให้ท่านดูชัดเจน ถ้าท่านพอใจรับท่านก็รับ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ไม่รับแค่นั้นไม่มีปัญหา เพียงแต่เวลาเราคุยกันอ่ะ ท่านตอบตกลงว่าเอาหรือไม่เอาก็โอเคสบายใจแล้วค่ะ อันพื้นนี้ห้าร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สนใจทักเลยห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทถ้วนนะคะวรดาจัดโปรให้ number สิบเอ็ด number คู่นะคะ number สิบเอ็ดนะคะ number สิบเอ็ด number คู่นะคะ number สิบเอ็ดนะคะ number คู่นะคะห้าร้อยบาทนะหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ราคาพิเศษราคามิตรภาพห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หากท่านใดสนใจเสื้อผ้าดีๆหากท่านใดสนใจผ้าซิ่นงามๆนะคะก็ดูในช่องวรดาผ้าครามช่อง YouTube นะคะเรามีอยู่สี่ช่องทางที่ท่านติดตามได้ซื้อได้ช่อง YouTube หน้าเพจแล้วก็ Facebook แล้วก็หน้าร้านนะคะหากท่านใดสนใจหรืออยู่จังหวัดอื่นท่านอยากได้อะไรก็ทักทายจากเบอร์เข้ามานะคะที่เราลอยไว้ด้านบนนะคะหากท่านอยากดูไลน์ดูอะไรให้ท่าน add ไลน์มาว่าเราจะถ่ายรูปให้ท่านดูได้ชัดเจนสวยงามนะคะในคลิปนี้ก็ผ่านไปนะคะเดี๋ยววรดาจะยกค่าชุดให้คลิปต่อไปนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ก็ทักทักเข้ามาเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะกราบขอบคุณค่ะ